สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำข้าว ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูสับราดข้าวไข่ดาว ย่าพรก็เปิดเตาค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไปนะคะ ย่าพรจะทอดไข่ดาวก่อนนะคะ เราก็เอาไข่มาค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อจะดูด้วยว่าไข่เสียไม่เสียเงี้ย เพราะว่าเราซื้อมาจากร้านค้า บางครั้งก็เจอเสียค่ะ ก็ต้องตอกใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ เราก็รอน้ำมัน ให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาไข่ใส่ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าพรจะใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ตอกไข่ไว้อีกใบหนึ่งค่ะ เราก็เอาน้ำมันนะคะ น้ำมันเอาไปราดหน้าไข่หน่อยค่ะ เพื่อให้ข้างหน้าสุกๆนะคะ การทอดไข่นี่ค่ะ ทอดไข่ดาวนี่เราจะเอาสุกหรือไม่สุกก็ตามแต่คน ที่กินนะคะ ไข่ดาวจะ ไข่แดงจะสุกก็ได้ไม่สุกก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเราชอบกินแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะ ไข่ดาวของย่าพรก็ใช้ได้แล้วย่าพรก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นใส่จานไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็เทไข่ลูกใหม่ใส่ลงไป ย่าพรจะทอดไข่ดาวสองฟองนะคะ ทอดเอาไว้เฉยๆ เผื่อจะกินไข่ดาว ใครจะกินไข่ดาวก็ได้กินค่ะ เราก็จะทำการวักน้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนๆในกระทะนั่นแหละค่ะ ราดข้างหน้าไข่ที่เราลงไปทำนะคะ ไปทอดนะคะ เพื่อให้ด้านหน้าสุกด้วย สุกแล้วเราก็เอาไข่ดาวขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันเทนะคะ เดี๋ยวพรก็จะเอาหมูลงไปรวนเลยค่ะ หมูสับนะคะ เอาลงไปรวนเลย รวนแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะหรอก เพราะว่าน้ำมันติดกระทะมีอยู่แล้ว เดี๋ยวพอเรารวนไปรวนมา เดี๋ยวก็น้ำมันนะคะ น้ำมันที่ตัวหมูสับมันก็จะออกมาผสมหน่อย เราก็ ผัดให้ หมูสับเนี่ยนะคะ สุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่พริกค่ะ ถ้าผัดกะเพราเนี่ย ถ้าสมมุติเราใส่พริกก่อนเนี่ยจะฉุนหมดเลยค่ะ ฉุนมากๆเลย เหมือนกับตามร้านค้าเขาทำเนี่ย ถึงได้บอกว่าผัดไล่แขกไล่แขก เพราะว่าฉุน เราก็เลยทำเนื้อหมูนะคะ ให้สุกก่อน แล้วเราก็ถึงจะใส่พริกกระเทียมไป พริกกระเทียมของย่าพรนี่มีแต่พริกแห้งนะ พริกขี้หนูแห้งกับกระเทียมสองอย่างเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ย่าพรวันนี้ผัดกะเพราด้วยพริกขี้หนูแห้งค่ะ วันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ วันนี้ย่าพรจะไม่ใส่น้ำค่ะ จะผัดกะเพราแบบแห้งๆค่ะ ย่าพรก็คลุกเคล้าพริกนะคะ ให้ทั่วๆ แล้วก็ผัดไป ใส่ ซอสปรุงรสหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วย่าพรก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง เราไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นผัดกะเพราแห้งๆ ไม่มีน้ำ เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วย่าพรก็จะชิมค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยแล้วค่ะ แล้วย่าพรก็ใส่ใบกะเพราลงไปผัดค่ะ เดี๋ยวย่าพรก็จะตักผัดกะเพราขึ้นนะคะ ย่าพรก็ ตักข้าวใส่จานค่ะ แล้วก็ไข่ดาววางที่ข้าวนะคะ แล้วย่าพรก็จะผัดตักผัดกะเพราในกระทะเนี่ยขึ้นมาค่ะ ย่าพรก็ปิดเตา ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเท่านี้ใส่เท่านี้เองค่ะ แล้วก็ตักกะเพราลงไปนะคะ ไปใส่จาน นี่ค่ะคือข้าว ผัดกะเพราหมูสับนะคะ ราดข้าวแล้วก็มีไข่ดาวค่ะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ